ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ โอ้ยดูชุดอะไรของกูก็ไม่รู้ ตอนสั่งมามันก็น่ารักนะแต่ว่าใส่ออกมามันก็จะดูแปลกๆนิดนึงเนาะก็ว่ากางเกงอะไม่เข้าเลยแก ไม่เป็นไรเราอาจแค่ข้างบนก็แบบ contrast นิดนึงเนาะไม่เป็นไรนะคะก็ไปถามตัวเองเหมือนกันว่าระหว่างเราอัดคลิปเสร็จเนี่ยเราประสบความสำเร็จใน YouTube เนี่ยกับตาบอดอะไรเนี่ยจะเกิดขึ้นก่อนกันเพราะว่าแสงโอลิงแรงมากนะคะคือจะอัดตอนเช้าก็อัดไม่ทันก็เลยต้องอัดตอนกลางคืนเออเป็นว่าหลังจากนี้ไปก็จะพยายามอัดคลิปตอนเช้าให้มันแบบเสร็จรุร่วงเนาะตอนคืนจะได้พักผ่อนนิดไม่ต้องแบบเปิดโอลิงเพราะว่าแสง ทุกคนมันแสบตามากคือยอมใจคนที่แบบไลฟ์สดหรือว่าใช้แสงกับโอลิงจริงๆเลยนะคุณแบบเยี่ยมเก่งมาก ทุกคนนะคะเริ่มได้นะคะก็คือเราเสริมหน้าอกมานะคะขนาดเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยซีซีนะคะก็คือ สี่ร้อย สี่ร้อย นะคะซิลิโคนเมนเตอร์นะคะแล้วก็เป็นชนิดผิวเรียบนะคะแล้วก็เป็นทรง high profile high profile เนี่ยจะเป็นทรงแบบช่วยความที่สูงขึ้นมาหน่อยเหมือนนมมันจะพุ่งอะทุกคนถ้ามองจากด้านข้างนะคะก็คือนมมันจะดูพุ่งนิดนึงแต่อันนี้ที่เราแบบเฮ้ยดูชิดมากๆเป็นร่องอกมากๆก็คือเราติดบาร์ปีกนกมานะคะถ้าสมมติไม่ติดบาร์ปีกนกก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะโดยที่นี่อันนี้คือถ้าไม่ติดบาร์ปีกนกนะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าใส่เกาะอกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเป็นทรงสวยหน่อยนะคะเออสวยแหละมันก็จะเป็นทรงสวยแต่ว่าอยากให้มีแบบร่องหน้าอกที่ชัดเจนหรือว่าบางคนไม่ได้ใส่แบบเกาะอกที่มันรัดหรือว่าไม่ได้เก็บข้างแบบนี้ก็ต้องมีบาร์ปีกนกนะคะติดตู้ไว้หน่อยเนาะแล้วก็เราเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใส่เสื้อในสักเท่าไหร่นะหลังจากที่แบบโอ้ผ่านมมานานแล้วเพราะว่าตอนนั้นเราทำอายุเท่าไหร่อะสิบแปดป่ะน่าจะสิบแปดป่ะจำไม่ได้เหมือนกันว่าสิบน่าจะเออประมาณสิบแปดนะคะก็ผ่านมานานแล้วเนาะตอนนี้อายุยี่สิบสองปีแล้วนะคะก็หายดีสนิทนู่นนี่นั่นแล้วเออแบบพึงพอใจนะคะก็ไม่ได้ใส่เสื้อในแล้วช่วงนี้ก็จะใส่แค่เป็นแบบปิดจุกเท่านั้นนะคะเพราะว่ามันสบายด้วยไม่รัดไม่เจ็บโครงเสื้อในไม่กดทับอะไรเงี้ยไม่เป็นแผลไม่เป็นรอยอะไรเงี้ยเออเราชอบแบบแค่ปิดจุกมันสบายจริงๆเว้ยเออในส่วนของการเสริมนะคะเราเสริมกับคุณหมอนาทีนะคะที่ เอส เอ็กซ์ Clinic เนาะซึ่งมีคนบอกว่าเขาไม่รับเสริมของสาวประเภทสองแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไรนะคะก็ลองลองติดต่อเข้าไปทางคลินิกดูนะหรือว่าใครมีข้อมูลมาอัปเดตก็มาบอกกันหน่อยนะคะแต่ว่าได้ยินคร่าวๆมาหลายคนเลยว่าเขาไม่รับเสริมในเคสของสาวประเภทสองแล้วเสริมเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นนะคะเออนี่เราไม่รู้จริงๆนะคะกราบประทานอภัยด้วยนะจ๊ะ โอเคในเรื่องของการเสริมหน้าอกนะคะเราทำทั้งหมดสองรอบนะคะทำที่เดิมทำกับคุณหมอคนเดิมเลยเพราะว่ารอบแรกเนี่ยเราได้ทำการผ่าตัดไปปุ๊บประมาณแบบแปดเดือนเนี่ยเออเรารู้สึกว่านมมันห่างมากนะคะมันแบบมันห่างกว่านี้เยอะเลยทุกคนมันห่างแบบห่างมากนะคะแล้วก็เวลานอนเนี่ยมันมีปัญหาแล้วเพราะว่ามันไหลนะคะนอนเป็นคนนมชีสแกแม่งชีสแต่ชีสจากอะไรอีดอกแบบเออ คือมันไม่ได้ชีสข้างมันไม่ได้ชีสเป็นร่องนมนะเออก็เลยแบบก็เลาะออกใหม่ให้มันชิดเข้ามามากขึ้นนะคะแล้วก็เย็บตรงด้านข้างนะคะเย็บด้านในเนาะก็คือจะไม่เห็นแผลเราก็จะเย็บด้านในนะคะเวลานอนมันจะได้ไม่ไหลก็ถือว่าตอน success นะทุกคนก็ประสบความสำเร็จเลยรู้สึกว่าเออชอบแล้วก็พึงพอใจในรูปทรงแบบนี้แล้วก็โอเคมากๆแต่ว่าก็จะมีบางมุมว่าแบบเฮ้ยอยากเล็กลงกว่านี้นิดนึงเพราะว่าคือใส่ชุดอะไรมันก็จะดูโป๊ไปหมดเห็นนมไปหมดหน้าอกชัดไปหมดบางครั้งเราอยากเป็นสาวติสบ้างสาวน่ารักบ้างสาวแบลแบลบ้างใส่ชุดแบบคุมคุมเคยเห็นปะเวลาชุดคุมน่ารักน่ารักสไตล์เกาหลีอ่ะซึ่งคนนมใหญ่อย่างดิฉันที่แบบเสริมมาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะใส่ได้เลยเว้ยเพราะว่าใส่ออกมาปุ๊บมันจะคล้ายๆคนแบบตั้งท้องอ่ะเออหรือว่าให้นมบุตรอ่ะซึ่งจริงๆมันก็ไม่ผิดหรอกนะแต่ว่ารู้สึกเราไม่ชอบไงก็ถ้าในอนาคตรู้สึกแบบว่างมากๆไม่มีอะไรจะทำก็คงแบบแก้ลดขนาดหน้าอกแต่ตอนนี้ก็ยังพึงพอใจอยู่แล้วก็ยังชอบอยู่นะจ๊ะโอเคนะคะในเรื่องของคลิปวิดีโอเนี่ยเราแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยไปดูใน playlist ได้เลยเพราะว่าเราทำตั้งแต่แบบการเตรียมตัวเริ่มทุกอย่างนะคะมีทั้งทำทั้งแรกแล้วก็ <laughs> ทำตอนแรกนะคะแล้วก็มีแก้ด้วยนะคะใน playlist นี้ได้เลยนะคะก็สามารถไปติดตามกันได้เลยคือเราอยากจะให้ไปดูวิดีโอนะตอนนั้นเพราะว่าจะได้รู้ในความรู้สึกของเรานะตอนนั้นด้วยนะคะมันเป็นความรู้สึกที่ real จริงๆแบบออกจากห้องผ่าตัดจริงๆนะคะครบเลยนะคะก็สามารถไปดูได้นะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามดีกว่าเนาะมานะคะทุกคนมาถามคำถามแรกนะคะก็คือทำใต้กล้ามเนื้อหรือเหนือกล้ามเนื้อดีคะก็คือส่วนตัวของสตังแบงค์เองเนี่ยก็คือทำใต้กล้ามเนื้อนะคะเพราะว่าคุณหมอบอกว่าณตอนนั้นนะข้อเสียนะคะของการทำเหนือกล้ามเนื้อเนี่ยนมเราเนี่ยจะเป็นบล็อกนะคะเออมันจะดูแบบไม่ smooth ไม่เนียนนีเออไม่เนียนนีนะคะแล้วก็เป็นริ้วได้สามารถเป็นริ้วตรงนี้นมเราก็จะเป็นคลื่นซิลิโคนได้นะคะก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยสวยเท่ากับใต้กล้ามเนื้อซึ่งใต้กล้ามเนื้อก็จะดีกว่านะณตอนนั้นนะก็แนะนำว่าให้คนไข้ว่าคนที่อยากจะทำเนี่ยลองเข้าไป consult กับคุณหมอดูให้คุณหมอประเมินว่าเราเหมาะกับเทคนิคแบบไหนนะคะทำออกมาแล้วแบบเราต้องการแบบไหนเราต้องการนมแบบ smooth เนียนนีสวยไม่เป็นคลื่นนะคะไม่เป็นบล็อกอะไรเงี้ยก็แบบลอง request ถามคุณหมอได้เลยนะจ๊ะเพราะมันก็จะมีแบบบางคนที่เหมือนเนื้อน้อยมากๆหรือว่าตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะดูดไขมันจากส่วนอื่นนะคะมาเติมตรงหน้าอกเพื่อให้มันดูแบบ smooth มากขึ้นนะคะดูแบบละมุนมากขึ้นเนาะเป็นคนตัวใหญ่ควรทำเล็กๆไหมบางคนบอกว่าตัวใหญ่ทำใหญ่จะดูหนาไม่สวยอันนี้เราว่ามันแล้วแต่คุณชอบหน้าอกแบบไหน คุณชอบเซ็กซี่ไหมหรือว่าคุณชอบแบบแค่มีหน้าอกแหละแต่งแบบพอดันขึ้นพอแบบเซ็กซี่อะไรเงี้ยเราว่าเดี๋ยวนี้ความเซ็กซี่มันไม่ได้อยู่ที่หน้าอกเสมอไปมันอยู่ที่แบบ attitude การแต่งตัวด้วยแล้วก็คนที่แบบหน้าอกหน้าใจไม่ได้ใหญ่มากก็สามารถเซ็กซี่ได้เหมือนกันนะคะหรือว่าถ้าหน้าอกใหญ่เลยมันก็จะเซ็กซี่ไปเลยนะสำหรับเราตัวเราเหรอในความคิดของเราเราว่าแบบทำที่มันพอดีกับตัวเองดีกว่าไม่ต้องใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่ต้องเล็กจนเกินไปลองลองให้เข้าไป consult กับคุณหมอดูนะคะแต่มันก็จะมีอีกเคสนึงที่แบบเล็กไปเลยไม่ต้องไม่ต้องใหญ่มากก็แบบเป็นนมน่ารักน่ารักแล้วก็บางอันก็ใหญ่ไปเลยบึ้มไปเลยแล้วก็แบบเป็นหุ่นเซ็กซี่แบบแซ่บๆไปเลยอันนี้อยู่ที่ความชอบของคุณแหละเนาะอันนี้ก็ฝากไปทำการบ้านนะจ๊ะแผลอยู่ตรงไหนคะก็คือเราทำเป็นแผลใต้ราวนมนะคะจะให้ดูแผลเนาะเพราะว่ามีคนอยากเห็นแผลแน่นอนแล้วก็มีคนถามมาเยอะว่าแผลเป็นมีไหมซึ่งของเราเนี่ยผ่าทั้งหมดสองรอบแล้วก็ณตอนนั้นอ่ะมันยังเป็นการกรีดยาวอยู่อะทุกคนเออมันยังไม่ได้แบบมีนวัตกรรมที่แบบกรีดสั้นจิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแผลประมาณนี้นะคะแผลยาวนะเรารู้สึกว่าแผลมันยาวมองเห็นปะโอเคนี่นะคะแผลแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะนี่แผลนะคะก็คือจะเป็นแผลประมาณนี้นะคะเราทำใต้ราวนมเนาะซึ่งในส่วนของแผลเป็นนะคะสำหรับใครที่แบบเฮ้ยอยากจะให้มันจางไปเลยแบบไม่มีเลยก็ดูแลดีๆหน่อยเพราะว่าสตังแบงค์เองเนี่ยก็เป็นคนที่ทาครีมลดรอยแผลเป็นแค่ช่วงแรกจริงๆก็ไม่ได้ทาแบบต่อเนื่องแล้วก็ไม่ได้ดูแลมันดีขนาดนั้นนะคะหรือว่าถ้าใครแบบอยากให้มันแบบเนียนกริบก็อาจจะต้องมีเลเซอร์ลดรอยแผลเป็นเนาะซึ่งส่วนตัวก็ยังไม่ได้ทำนะคะก็ให้มันจางเองนะคะอยากรู้สัมผัสอะค่ะเวลาบีบจับมันมันเหมือนจับเนื้อปกติไหมคะเป็นเนื้อเดียวกันไหมหรือว่าความรู้สึกยังไงโดยส่วนตัวนะคะก็มีทั้งผู้ชายจับแล้วก็อยากจะอวดว่ามีทั้งผู้ชายจับแล้วก็มีทั้งผู้หญิงจับซึ่งเราว่ามันมันแล้วแต่บุคคลนะของเราเนี่ยมันอาจจะตึงหน่อยมันก็ไม่ได้แข็งนะทุกคนแล้วเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยนมนิ่มนี่มากอ่ะทุกคนดูนะมันก็ไม่ได้แข็งแต่ว่ามันจะคล้ายๆแบบลูกโป่งตึงๆน้ำอะใส่น้ำแล้วตึงๆหน่อยแต่ว่าตรงนี้มันอยู่ที่กล้ามเนื้อของเราด้วยนะคะเพราะว่าปกติแล้วเราเป็นคนที่กล้ามเนื้อแน่นอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายนะคะก็ค่อนข้างที่จะตึงหน่อยทุกแล้วก็เวลาจับตามที่คุณบอกว่ามันเป็นเนื้อเดียวกับเขาเรียกนะซิลิโคนกับเนื้อมันเป็นสัมผัสเดียวกันไหมก็คือสัมผัสเดียวกันเลยเว้ยมันไม่มีช่องว่างอืมก็ตามนี้นะจ๊ะนมเป็นริ้วๆต้องทำไงดีคะอันนี้คือต้องอาจจะต้องแก้เนาะแล้วก็ปรึกษาคุณหมอนะคะต้องนวดไหมคะต้องนวดช่วงแรกค่ะตามที่คุณหมอบอกเลยก็จะไม่ได้ไม่ใช่ว่าไปนวดแบบสุ่มสี่สุ่มห้าหรือว่าให้หมอนวดนวดน้ำเดี๋ยวมันจะเกิดการช้ำแล้วก็อักเสบแล้วติดเชื้อขึ้นมาหรือว่าเป็นพังผืดได้นะคะก็นวดตามท่าคุณหมอบอกได้เลยนะคะช่วงแรกก็ต้องดูแลดีหน่อยทำแล้วต้องเปลี่ยนในอนาคตไหมคะก็ตอนที่เราปรึกษาคุณหมอเนาะซิลิโคนเนี่ยมันมีอายุการใช้งานตามข้างกล่องถ้าจำไม่ผิดเลยนะคือสามสิบปีนะคะเราก็ว่าสามสิบปีก็คงต้องเปลี่ยนนะคะแล้วเวลานอนอึดอัดหรือเปล่าเมื่อเทียบจากเราไม่มีซึ่ง ตอนนั้นเราอึดอัดไหมอะเหมือนลืม feeling ไปแล้วแต่ตอนนี้มันปกติเราเป็นคนที่นอนหงายอยู่แล้วไงเราจะไม่ค่อยนอนคว่ำถ้านอนคว่ำมันก็จะแบบคือมันก็ยังเป็นก้อนซิลิโคนอะทุกคนเวลาเรานอนคว่ำมันก็เหมือนแบบซิลิโคนอยู่ตรงตรงหน้าอกเราอะไรเงี้ยปกติก็เลยไม่ค่อยนอนคว่ำเท่าไหร่แต่ก็นอนได้นะมันไม่เป็นไรก็เอาหมอนรองนะคะอึดอัดไหมเวลานอนคือชิลมากนะคะก็ไม่อึดอัดอะชินแล้วนะคะทำมาแล้วมันขยับได้เลยไหมคะเด้งดึงดึง <laughs> หรือว่าต้องนวดก่อนก็ไปดูคลิปตามนี้นะคะไม่ใช่ว่าทำมาปุ๊บโอ้โหใส่แหลกเด้งดึงดึงไม่ได้นะคะทุกคนต้องให้มันแผลแห้งสนิทก่อนแล้วพอแผลแห้งสนิทตามคุณหมอก็จะมีวิธีการนวดนะคะตามที่คุณหมอก็คือต้องทำตามคุณหมอเนาะซึ่งหมอแต่ละท่านก็อาจจะแบบมีวิธีที่คล้ายคลึงกันแต่บางที่อาจจะไม่เหมือนกันก็อ่าเขาเรียกนะอ้างอิงตามแต่ละที่เลยนะคะถ้าเทียบไซส์ครับอะไรคะเราใส่เสื้อในเป็นแบบไซส์หน้าอกเราประมาณสามสี่อ่ะสามสี่คือคือคัพอะไรไม่ใหญ่มากนะไม่ค่อยใหญ่นะคะน้องดูแลแผลผ่าตัดยังไงบ้างคะก็ตอนแรกที่ดูแลก็คือดูแลตามคุณหมอบอกเลยเช็ดทำความสะอาดแผลกินยาทุกครั้งนะคะจนแผลหายแห้งสนิทก็ถามคุณหมอว่าเริ่มทาอ่าตัวลดรอยแผลเป็นได้หรือยังอย่างเช่นตอนนั้นที่เราลดรอยแผลเป็นก็จะเป็นพวกเดอร์มาติกอะไรอย่างเงี้ยทั่วๆไปนะคะก็ทาเหมือนทุกคนเลยเนาะก็ดูแลดีๆนะคะซึ่งอย่างที่บอกว่าเราก็ยังมีรอยแผลผ่าตัดอยู่นะก็คือถ้าว่างหรือว่ามีโอกาสก็อาจจะเข้าไปเลเซอร์แต่ตอนนี้เราก็ยังแบบไม่ได้กังวลอะไรมากนะคะแต่ว่าบางคนอาจจะซีเรียสว่าแบบเฮ้ยห้ามเป็นรอยเลยแบบต้องเนียนนะเพราะฉะนั้นเป็นคนแบบเขาเรียกอะไรนะอาจจะเป็นคนที่ใส่เสื้อในโชว์บ่อยอาจจะแบบไม่อยากเห็นรอยอะไรเงี้ยก็ต้องมีการเลเซอร์ช่วยหน่อยนะคะแล้วก็คำถามถัดมานะคะก็คือเจ็บเหมือนโดนสิบล้อทับจริงไหมซึ่งเอาจริงๆนะตอนที่เราทำแล้วว่ามันไม่ได้เจ็บมากแต่ว่ามันอึดอัดก็คือมันเหมือนแบบผ้ารัดไว้แบบแน่นๆหายใจไม่ค่อยออกแล้วก็ปวดบ้างเป็นบางครั้งแต่ว่าอยากจะบอกว่าตอนเนี้ยเราก็ลืม feeling แบบตอนที่เป็นแล้วอะก็แนะนำว่าให้ไปดูคลิปแรกๆของเรานะคะก็จะได้รู้เลยว่าเฮ้ย feeling หลังจากผ่าตัดจริงๆมันเป็นยังไงก็ฟังตามคลิปนั้นได้เลยคือคลิปนี้นะจ๊ะทุกคนเราก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้อย่างที่บอกนะคะไปดูได้ในนี้เลยตั้งแต่พี่แบงค์ทำมามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในการใช้ชีวิตบ้างคะก็ตั้งแต่ทำมาก็ต้องดูแลมากขึ้นช่วงแรกๆเนาะดูแลแผลดูแลอย่างตรวจเข้าตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะแบบยุ่งยากตอนแรกหน่อยพอหายสนิทแล้วก็ใช้ชีวิตได้ปกติเลยอาจจะต้องมีใส่บาร์นะคะคือมันก็คุณหมอเขาจะแนะนำว่าเออหลังกี่เดือนเงี้ยต้องใส่บาร์แบบประคับประคองทรงไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นณปัจจุบันตอนนี้นะแบงก์ก็ไม่ใส่บาร์เลยเออก็คือปิดแค่จุกนะคะเท่านั้นเองเนาะก็การเปลี่ยนแปลงชีวิตก็ก็จากคนที่ไม่มีหน้าอกเลยพอทำปุ๊บมันมีหน้าอกเราก็ต้องแบบเลือกชุดที่แบบแต่เราเป็นคนชอบแต่งโป๊ชอบแต่งโชว์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบชอบนะคะแบบรู้สึก happy มีความสุขมากๆเนาะเขาเรียกอะไรก็ happy ขึ้นเลยอะรู้สึก fulfill ตัวเองรู้สึกแบบฉันเป็นสาวแซ่บ <laughs> <laughs> ก็ประมาณนั้นอุ้ยเขินว่ะไม่กล้าพูด ถ้าไม่ได้ up size แต่รู้สึกน้องห่างกันมาก จะสามารถทำให้น้องชิดๆกันได้ไหม อันนี้ต้องให้คุณหมอประเมินว่าสามารถเลาะตรงเนี้ยได้เพิ่มอีกไหม เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าเลาะมากจนเกินไปแล้วไม่มีเส้นตรงนี้จะกลายเป็นนมแฝดซิลิโคนจะเกยกันได้ แล้วก็แบบไม่มีร่องนมก็จะแบบไม่ธรรมชาตินะหลังทำนานไหมคะกว่าจะออกกำลังกายได้หรือว่าใช้ชีวิตปกติได้ ตอนนั้นเราให้แผลแห้งสนิทเลยอะอย่างน้อยคือแบบ สองสาม เดือนเลยอะเออให้มันแห้งสนิทแบบไม่รู้สึกเจ็บแล้วก็ตามคุณหมอบอก แต่ตอนนั้นคุณหมอบอกว่า หก เดือนเลยมั้งกว่าจะแห้งสนิทแบบข้างในจริงอะไรเงี้ยอาจจะมีออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆเดินบ้างอะไรเงี้ยมาคำถามในเพจ Facebook กันบ้างนะคะเพจสตังแบงค์นะคะ เวลาผ่านไปนมเริ่มเล็กลงจริงไหมคือตอนแรกที่เราไม่เห็นทรงเนี่ยอันดับแรกนะซิลิโคนคือซิลิโคนไม่มีการสลายขนาดเท่านั้น แต่ว่าเวลาเราเสริมเข้าไปเนี่ยมันเกิดการอักเสบการบวม ตอนแรกมันจะแบบแบนก่อนเหมือนหน้าอกไก่อะเออไปดูคลิปเราได้เลยมันจะเหมือนแบบสักพักนึงกล้ามเนื้อมันจะคลายมันเริ่มเป็นทรงมากขึ้น ซึ่งเราบอกไว้เลยว่ามันก็ไม่ได้เล็กลงไปขนาดนั้นอะไรหรอกอืมนมแข็งข้างเดียวถ้านวดจะหายเป้าขาปกติไม่เคยนวดเลย อันนี้ต้องให้คุณหมอลองจับดูก่อนว่าสรุปแล้วอ่ะพอนวดออกไปอ่ะพวกพังผืดมันจะคลายไหมหรือว่ายังไงคือบางคนเนี่ยมันก็สามารถเป็นพังผืดได้ถ้ามันแข็งมากจนเกินไปจนแบบบีบรัดต่างๆนะคะ ก็อาจจะต้องไปเลาะออกเนาะนมนิ่มขึ้นเยอะไหมถ้านับแต่ละปีเราว่ามันมันนิ่มขึ้นนะ แต่ทีเนี้ยมันอยู่เป็นบางช่วงด้วยเว้ยมันจะมีช่วงที่แบบ take ฮอร์โมนแล้วฮอร์โมนแบบสูงมากๆเงี้ยแต่คล้ายๆผู้หญิงเลยนมคัดเออหัวนมใหญ่ขึ้นนมคัดขึ้นนมตึงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกหนักๆไหมคะเวลาอะไรมาโดนนมโดยไม่ตั้งใจเจ็บไหมคะหนักๆไหมก็เป็นบางครั้งที่แบบก็รู้สึกหนักเหมือนกันแล้วบางครั้งขับรถอ่ะซึ่งสาย belt อ่ะเราต้องรัดตรงนี้ใช่ไหมพอรัดปุ๊บมันก็จะรู้สึกอึดอัดบางครั้งเรารำคาญเราก็ต้องมารัดตรงแบบใต้ราวนมอะไรอย่างเงี้ยก็รำคาญเหมือนกันแล้วก็โดนอะไรไม่ตั้งใจเจ็บไหมไม่เจ็บไม่เจ็บเท่าไหร่นะเออไม่ไม่ไม่ค่อยเจ็บมันก็คือผิวเราเนี่ยแหละมันไม่ได้มีความเจ็บไปมากกว่าเดิมนะคะเลือกเสื้อในแบบไหนคะสำหรับคนทำนมซึ่งทำนมแรกๆอ่ะอาจจะต้องใส่บราตามที่คุณหมอแนะนำก่อนหลังจากนั้นก็สามารถใส่ได้เลยไม่ต้องมีโครงก็ได้เพราะเรามีนมแล้วใช่ไหมก็ไม่ต้องมีโครงขนาดนั้นก็ได้แต่ช่วงแรกอาจจะต้องแบบโฮมันไว้หน่อยก็คือใส่บราที่แบบแดค้ำยันให้แผลมันหายสนิทจริงๆแล้วค่อยแบบใส่เสื้อในแบบฟรีสไตล์ได้เลยซึ่งณปัจจุบันก็อย่างที่บอกเราไม่ได้ใส่แล้วเสื้อในโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ตอบครบเรียบร้อยเลยก็อยากจะบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปอัปเดตเรามาบอกทุกคนจริงๆเพราะว่าทุกคนถามเรื่องนมเรามาเยอะมากๆอันนี้คืออัปเดตนะคะก็ในเรื่องของเจ็บไม่เจ็บไปดูใน playlist ดีกว่าจะได้รู้ว่าความรู้สึกณตอนนั้นอะมันเจ็บไหมแต่ว่าเราว่ามันชิวๆนะจริงๆคือรอบแรกอะเจ็บกว่ารอบสองก็คือรอบแรกเนี่ยมันเจ็บมากกว่าแล้วก็เจ็บนานกว่าประมาณเดือนนึงเลยกว่าจะแบบเวลาแบบเดินหรือว่าเวลานั่งรถอะไรที่มันแบบลงหลุมกระแทกอะไรเงี้ยก็จะเจ็บแต่รอบสองเนี่ยหายเร็วขึ้นประมาณสัปดาห์กว่าๆเราก็สามารถเดินวิ่งแบบ เหยาะๆนิดนึงสำหรับตัวเราอะเราเป็นคนอึดแล้วถึกแล้วทนคือเราทำเสร็จแล้วเราก็นั่งรถตู้กลับบ้านเลยเว้ยก็ไม่ค่อยเจ็บตามแบบที่เขาบอกนะว่าสิบล้อทับไหมมันไม่ขนาดนั้นอะแต่อาจจะทรมานในช่วงแรกคือต้องแบบนั่งนอนอะไรเงี้ยเพราะว่าเจ็บก้นอะไรอย่างเงี้ยอึดอัดเบื่อแบบร้อนเพราะว่าผ้าพันเออในเรื่องของการผ้าพันอะทุกคนต้องดูแลดีๆนะเพราะว่าบางคนพันผ้าแน่นแล้วแอร์ไม่เย็นอย่างเงี้ยมันเกิดแบบผดผื่นได้นะก็ดูแลดีๆนะจ๊ะตามที่คุณหมอเขาบอกเลยเนาะอย่างที่บอกนะคะในการทำศัลยกรรมทุกครั้งก็อย่าลืมเช็คสถานประกอบคลินิกนะคะที่เป็นคลินิกแท้ๆนะคะไม่เป็นคลินิกเถื่อนเนาะจากเว็บแพทยสภาได้เลยนะคะแล้วก็เรื่องของความชำนาญก็สามารถไปเช็คประวัติเขาได้นะคะเลือกดีๆนะทุกคนคือมันก็ยังมีเคสหลายเคสที่แบบเกือบทุกปีอะที่ออกมาเสียชีวิตบ้างอะไรบ้างก็ก็ต้องแบบระวังไว้นะคะ safety first นะคะ <laughs> ปลอดภัยไว้ก่อนจ้านะจ๊ะเดี๋ยวแบบเป็นอะไรขึ้นมามันไม่คุ้มจริงๆนะคะก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ